อีกประเด็นหนึ่งนะที่น่าสนใจนะกรณีของพรรคเล็กนะฮะก็ถูกเปิดประเด็นมาจากคุณมงคลกิจนะฮะ
อ่า
อืม
สุขสินธารานนท์นะหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
อืม ครับ
ที่มาออกประเด็นเรียกว่าตีแสกหน้ารัฐบาลเลยบอกว่าไม่เอาแล้วอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วขอแยกตัวไปเป็นฝ่ายค้านอิสระดีกว่า
อ่า โอ้
นี่ฮะเมื่อวานนี้ครับคุณเก่งครับ
เมื่อวานมันประเด็นข่าวมันจะเริ่มจากพรรคพลังประชารัฐก่อนก็
ครับ
อืม
คือประชุมพลังประชารัฐประชุมกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยแหละเขาประชุมกัน2วาระ
อืม
วาระแรกเนี่ยก็คือว่าจะปรับโครงสร้างในพรรคก่อนก็
ครับ
อืม
คือจะเปิดโควต้าให้บิ๊กป้อมเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเข้ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อ
อืม
ก็จะมาคุมสสแหละแล้วก็จะมาเตรียมจัดทัพ เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
ในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับอันนั้นก็คือวาระแรกซึ่ง
อืม
ในส่วนของบิ๊กป้อมเนี่ยไม่น่ามีปัญหาหรอกประมาณตอนช่วงเช้าเนี่ยคุณสนธิรัตน์ก็มาให้สัมภาษณ์แล้วว่าประมาณ1เดือนน่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องปรับโครงสร้าง
ครับ ครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวรอดูว่าบิ๊กตู่กับบิ๊กป๊อก จะเข้าเป็นสมาชิกหรือเปล่าอันนั้นคือในส่วนของ
อืม
ภายในพลังประชารัฐแต่ว่าในส่วนของพรรคเล็กแตกแถวเนี่ยในฐานะที่พลังประชารัฐเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็เมื่อวานเขาก็หารือกันนะ
อืม
อืม
ก็คือสรุปปัญหาจริงๆของการเมืองเนี่ยมันการเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์
อืม
คือมันเคลียร์กันไม่ลงตัวมันก็ต้องมีฮึดฮัดกันบ้างแล้วก็อย่า
ครับ
อืม
ลืมว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาออกแบบมาให้มันเป็นรัฐบาลหลายพรรค
ครับ
อืม
ซ้ำร้ายเสียงปิ่มน้ำอีกพอเสียงปิ่มน้ำอีกมันก็มีการต่อรองกันได้สูงเขาก็เลย
อืม
ใช่
คุยกันก็คือสรุป
อืม
ก็จบปัญหาโดยการที่มันก็มีข่าวมาว่าเขาก็จะเกลี่ย ตำแหน่ง
ครับ
ต่างๆเนี่ยตำแหน่ง ราชการทางการเมืองเนี่ยให้พรรคต่าง
กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี
อืม
ๆใช่อืม
นะครับ นะฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้ครับคุณธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะก็เหมือนกับได้รับมอบหมายนะฮะมาจาก
อืม
ชุดกรรมการที่เพิ่งตั้งขึ้นนะของพลังประชารัฐเนี่ย
อืม
บอกว่า เรื่องที่คุณมงคลกิจเนี่ยฮะเตรียมแถลงถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้านอิสระเนี่ย คุณธรรมนัสเขาบอกว่าเขารู้มาพักหนึ่งแล้วนะแล้ว
ครับ
อืม
ก็เคารพการตัดสินใจนะฮะให้อิสระนะฮะ เรื่องความลาออกไม่ลาออกอะไรเงี้ยก็รอว่าการประชุมบริหาร การประชุมกรรมการบริหารพรรคไทยศรีวิไลเขาจะประชุมกันวันนี้แต่ชัดเจนแล้วล่ะคุณมงคลกิจเขายืนยันว่าไม่ร่วมกับรัฐบาลพลังประชารัฐต่อไปอีกอย่างแน่นอน
ใช่
อ่า
ก็เดี๋ยววัดกำลังภายในแล้วกันเดี๋ยวตอนบ่ายแถลงใช่ไหม
เพราะอะไร ก็ลองดูก็เขาบอกว่าขนาดเมื่อวานก่อนเนี้ย
เออ
นายก
ครับ
นะทั้งนายกเนี่ยแล้วก็พลเอกประวิตรเนี่ย
อืม
ให้คนสนิทเนี่ยต่อสายตรงมาคุยเนี่ยนะคนสนิทก็คือพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร
อืม ครับ
นะฮะเสอะไรนะ
บิ๊กเยิ้ม
บิ๊กเยิ้มบิ๊กเยิ้ม
อ อดีตแม่ทัพภาคสอง
นั่นไงมาโทรเลยมาโทรศัพท์คุยเลยเอายังไงกันดีเลยแต่คุณมงคลกิจพี่เต้บอกไม่เอาแล้วจบทุกอย่างจบนี่
ครับ นี่ผมฟังคุณเต้เขาบอกว่ามีการเสนอนะ เสนอตำแหน่งทางการเมืองให้อดีตภรรยาเขาด้วย
อันทำไมไม่ให้คุณเต้
ก็ไม่รู้ล่ะ เข้าหลังบ้านไง
เหรอ
เขาชอบเข้าหลังบ้าน
เขาบอกว่า
เสนอให้อดีตภรรยานะไม่ใช่ภรรยาปัจจุบันนะ
อ๋ออดีตภรรยาคุณเต้เนี่ยมาเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรค
ครับ
อันดับ3
ครับ
อืม
ก็มีการเสนอตำแหน่งทางการเมืองให้อดีตภรรยาคุณเต้เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มาเสนอให้คุณเต้ล่ะ
ก็เขาไม่เอาไง
ไม่มันจะมีปัญหาคือว่าถ้าเกิดเป็นข้าราชการการเมืองมันจะมีผลประโยชน์ทับ
อ๋
ลำบาก
ซ้อนแต่
อ
อดีตภรรยาเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสสไง
อ่าเป็นคนนอกเป็นคนนอก
ก็เกลี่ยกันในพรรคใช่
ไม่เอาด้วยนะ
ครับ
อืม
อ้าวนี่ฮะรอดูกันแล้วกันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยว
อ่า
5 โมงเย็นมาคุยกับผมด้วยคุยเฉียบคมนะจะซักกันอย่างละเอียดแล้วคุณเต้
อ่า
โกงค่าตัวหรือเปล่านี่จะถามตรงๆอย่างนี้เลย <laughs> ผมจะถามอย่างนี้เลย
ก็เมื่อวานคุณเต้ก็บอกว่าก็ยังเคารพบิ๊กตู่บิ๊กป้อมเหมือนเดิมนะแต่ว่ารับไม่ได้อยู่2เรื่องก็คือ
ครับ
ครับ
1เรื่องนโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องไอ้แนวคิดขึ้นภาษีน้ำมันอ่ะกับไอ้เรื่องประชานิยมเดี๋ยวก็ต้องจับตาอีกนะเดี๋ยวช่วงปลายเดือนรู้สึกว่ามันจะมีเรื่อง
ครับ
1,500 ใช่ไหมแจกเงินท่องเที่ยว
ครับ
ครับ
1,500 10 ล้าน 10ล้านคน
เนี่ยสองเรื่องที่เขารับไม่ได้
แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องถวายสัตย์แกบอกว่าถ้าเกิดเป็นตัวแกเนี่ย แกลาออกไปแล้วแล้วก็ขอพระราชทานอภัยโทษด้วย
อืมอืม
แหม
อืม
คุณเก่งบอกว่าแต่เขาก็ยังเคารพใช่ไหมยังเคารพ
อืม
นายกนะแล้วบิ๊กป้อมอยู่นักข่าวถามเลยบอกว่าเอาแล้วไปด่าเขาหน้าด้านเนี่ยแล้วยังมีหน้าไปบอกเคารพเขาอยู่อีกเหรอ
อ่า
<laughs> คุณเต้ก็อ้อมแอมตอบบอกว่าคำว่าหน้าด้านผมหมายถึงว่าถ้าเป็นนายกก็จะลาออกแล้วก็จะขอพระราชทานอภัยโทษ
อืม
ไม่ได้เหมือนไม่ได้ไปด่าตัวบิ๊กตู่โดยตรง
อืม
กรณีของคุณเต้เนี่ยผมมองว่าหนึ่งเสียงของเขาเนี่ยผมบอกกับรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยผมมองว่าเป็นหนึ่งเสียงที่มีราคานะ
หมายถึงว่ากับคณะรัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ชุดนี้แค่หนึ่งเสียงเนี่ยมีราคาเลยเพราะ
โอ้โถไปกลับสองนะ
ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เสียงรัฐบาลแพ้โหวต
ใช่
ในการประชุมหนึ่งเสียง
นี่ไงผมพ่นพิษไปแล้วอ่ะ
พ้นพิษไปแล้วไงอย่างเชิงแล้ว
อันนั้นแค่โหวตเรื่องเกี่ยวกับข้อบังคับเล็กๆนะไม่มีปัญหาแพ้ได้
ข้อบังคับประชุมสภา ครับ แพ้หนึ่งเสียง
ไปเรื่องที่มันแพ้ไม่ได้เนี่ยงบประมาณเนี่ย
อันนี้คือเตือนไง
เตือนแล้ว
ว่าอย่าประมาทเต้
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่า
อืม
ครับ
11 พรรคเล็กที่คุณเต้กระเตงกันมากระเตงกันไปเนี่ยนะตกลงเขาจะไปอยู่กับคุณเต้ด้วยป่ะ
ครับ
ไม่น่านะก็เดี๋ยวรอตอนบ่ายเพราะว่าวันนี้คุณเต้ก็ถือฤกษ์อะไรวันที่13สิงหา 13.00 น.
ครับ
แถลงข่าวเดี๋ยวแสดงจุดยืนก็คือจะเป็นฝ่ายค้านอิสระแหละแต่ว่าถ้าเกิดกลับลามนี้ก็เสียเหมือนกันนะ
อืม
ประกาศมาหลายรอบแล้ว
แต่ก็มีข่าวนะครับว่า10พรรคเล็กนะฮะที่นอกเหนือจากพรรคของคุณเต้เนี่ยนะก็เมื่อวานนี้ครับคุณสุรทินพิจารณ์ครับสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่บอกว่าคุณเต้น่าจะไปแค่คนเดียว
อืม
อืม
10พรรคเล็กยังเป็นปึกแผ่นเหมือนเดิม
อืม
อืม
การเมืองเป็นเรื่องปกติค่อยๆคุยค่อยๆปรับความเข้าใจกัน อย่าไปทำตัวให้มันดูเป็น เต้พระรามเจ็ดอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยว เห็นว่าเดี๋ยวท่านนายกนัดกินข้าวใช่ไหมวันที่15สิงหาก็จะปรับความเข้าใจจะมาดึงพรรคเล็กนั่นแหละสาเหตุที่บิ๊กตู่นัดก็อย่างที่พี่เชษฐ์พี่กบว่าแหละคือ
นี่
ตอนนี้บิ๊กตู่รู้ดีทุกคะแนนเสียงนี่มีความหมาย
ครับ
สัญญาณอันตรายเตือนมาแล้ววันที่8สิงหาแพ้
อืม
ครับ
โหวตในสภา
ครับ
ถ้าเกิดว่าเดือนหน้าเนี่ยพรบงบประมาณเข้าเนี่ยแพ้เนี่ยมันจะไปยังไม่เป็นนะ
อืมอืมอืม
เสร็จแน่นอนนะฮะ